ยูเนสโกยกท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ติดอันดับหนึ่งในหกสนามบินที่สวยที่สุดในโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังอาคาร แซด วัน ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลสนามบินที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยที่สุดในโลก โชว์ความโดดเด่น ความคิดสร้างสรรค์ ชูอัตลักษณ์ความเป็นไทย จ่อประกาศผลอย่างเป็นทางการ ในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมจ่า ที เอ็น เอส อยู่กับช่อง TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ต่อไป และมุ่งสู่ หนึ่งแสน Subscribe ไปด้วยกัน ขอบพระคุณครับ กลายเป็นเรื่องฮือฮากันไม่น้อย เมื่อยูเนสโกยกให้สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิของประเทศไทย เป็นสนามบินที่สวยที่สุดในโลก และอาคาร แซด วัน เป็นอาคารสถาปัตยกรรมที่สวยที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ สำหรับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยว่า ในปัจจุบัน ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ภายใต้การบริหารของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือทอท ได้รับการยกย่องจากองค์กร เพื่อการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ให้ติดอันดับหนึ่งในหก สนามบินที่สวยที่สุดในโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุด อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่ง หรือ แซด วัน ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ยังได้ถูกเสนอชื่อ เข้ารับรางวัล คณะกรรมการคัดเลือกแวร์ซาย ซึ่งร่วมกับยูเนสโก โดยจะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ สำนักใหญ่ยูเนสโก กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส โดยเกณฑ์การให้คะแนนการออกแบบสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นในด้านของความงาม ทั้งภายนอกและภายในอาคาร ประกอบด้วยความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรมที่ผสมผสานกับบริบททางสังคมและสิ่งแวดล้อม เปิดความงามทางด้านของสถาปัตยกรรม สำหรับอาคาร แซด วัน ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เป็นอาคารสูง สี่ ชั้น และชั้นใต้ดิน สอง ชั้น มีพื้นที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตร มีประตูทางออกเชื่อมต่อกับหลุมจอดประชิดอาคาร จำนวน ยี่สิบแปด หลุมจอด ถือว่ามีความโดดเด่นทางด้านของสถาปัตยกรรม อัตลักษณ์ การออกแบบ การสร้างประสบการณ์ให้กับผู้โดยสาร รวมทั้งให้ความสำคัญกับความยั่งยืนทางวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการถ่ายทอดความวิจิตรของเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ความเป็นไทย สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศ มีการออกแบบที่สวยงาม นำจุดแข็งทางวัฒนธรรม มานำเสนอประกอบกับการตกแต่งภายในอาคาร แบบผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรม และศิลปะที่สะท้อนเอกลักษณ์ ความเป็นไทย ให้กลมกลืนไปกับโครงสร้างของอาคารที่ทันสมัย ครอบคลุมทั้งประวัติศาสตร์ อัตลักษณ์ และวิถีชีวิต โดยมีผลงานการตกแต่ง ประติมากรรมชิ้นเอก เป็นช้างคชสาร ตั้งอยู่บริเวณโถงกลางชั้นสาม ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก ภายในชั้นสามของอาคาร ได้รับการออกแบบให้เป็นสวนตกแต่งด้วยสัตว์หิมพานต์ ตามคติความเชื่อไทยโบราณ อาทิเช่น กินนารี กินนร เหมราช และหงสา ส่วนชั้นที่สอง เป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ได้ออกแบบเป็นสวนสัญจร ที่จะแสดงงานภูมิทัศน์ ผสมผสานกับศิลปะวัฒนธรรมของไทย เช่น หุ่นละครเหล็ก หนังใหญ่ หัวโขน และว่าวไทยเป็นต้น ส่วนปลายอาคารทั้งสองด้าน คือทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ติดตั้งสุวรรณบุษบก และรัตนบุษบก ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปปฏิมา บางมารวิชัย และบางเปิดโลก โดยถอดแบบออกมาจากวัดผาซ่อนแก้ว เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อสถานที่ ห้องน้ำได้เสนออัตลักษณ์อันงดงามของแต่ละภาค มีภาพจิตรกรรมสี่ภาคของไทย ไปจนถึงประเพณีวัฒนธรรมของไทย มาใช้ออกแบบรูปลักษณ์ภายใน อีกทั้งสุขภัณฑ์ทั้งหมดยังใช้ระบบอัตโนมัติ เพื่อช่วยในการประหยัดน้ำอีกด้วย ส่วน หก สนามบินที่สวยที่สุดในโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น สำหรับ หก สนามบินที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พริเวซาน ดอท คอม ได้ประกาศ หก สนามบินที่สวยที่สุดในโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ หนึ่ง อาคาร แซด วัน ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประเทศไทย สอง อาคารผู้โดยสาร อี ท่าอากาศยานนานาชาติโลแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา สาม อาคารผู้โดยสารที่สอง ท่าอากาศยานชางงี ประเทศสิงคโปร์ หก ท่าอากาศยานนานาชาติ ซายิด สาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ห้า ท่าอากาศยานนานาชาติ เฟลิเป แองเจลิส ประเทศเม็กซิโก หก ท่าอากาศยานแคนซัสซิตี้ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในการตั้งเป้า สนามบินสุวรรณภูมิ ติดหนึ่งในยี่สิบ ท่าอากาศยานที่ดีที่สุดของโลกใน ห้า ปี ที่ผ่านมากระทรวงคมนาคมได้วางเป้าหมาย ให้มีการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ให้ติดหนึ่งในยี่สิบ อันดับแรกของท่าอากาศยานที่ดีที่สุดในโลก ภายใน ห้า ปี โดยเร่งดำเนินการ สาม ระยะ ระยะเร่งด่วน เพิ่มความสะดวกสบาย ควบคู่ไปกับการลดระยะเวลา รอคอยของผู้โดยสาร เช่น นำเทคโนโลยีใหม่เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวก เปิดใช้ช่องตรวจหนังสือเดินทางอัตโนมัติ ทั้งขาเข้าและขาออก และการนำระบบไบโอเมตริก พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล มาใช้เพิ่มขีดความสามารถ รองรับผู้โดยสาร ระยะกลางจะเพิ่มขีดความสามารถ การรองรับผู้โดยสาร และเที่ยวบินของท่าอากาศยานหลักของประเทศ ระยะยาว มุ่งเน้นการก่อสร้างท่าอากาศยานใหม่ พร้อมทั้งผลักดันอุตสาหกรรม การซ่อมบำรุงอากาศยาน และกิจกรรมให้มีความแข็งแกร่งอย่างยั่งยืน สำหรับแผนการพัฒนาท่าอากาศยานสีเขียว ร่วมกับท่าอากาศยานชางงี ที่มีความเชี่ยวชาญด้านของการปรับปรุงภูมิทัศน์ ซึ่งมีแผนที่จะร่วมมือกัน ผลิตเชื้อเพลิงอากาศแบบยั่งยืน ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อบังคับทางการบินยุโรป ที่กำหนดให้ท่าอากาศยานทั่วโลก ต้องมีเชื้อเพลิง เอส เอ เอฟ ให้บริการเติมอากาศยานภายใน สาม ปี และถือว่าเป็นโอกาสอันดีของเอเชียและประเทศไทย ในการเป็นศูนย์กลางของการผลิตและจำหน่ายเชื้อเพลิง เอส เอ เอฟ ส่วนในการใช้พลังงานสะอาด โดยในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ภายในอากาศยาน ตั้งเป้าภายใน สาม ปี จะลดการใช้พลังงานช่วงกลางวันเป็นศูนย์ ปัจจุบัน ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ มีกำลังผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ อยู่ที่ ยี่สิบ เมกะวัตต์ ใกล้เคียงกับท่าอากาศยานชางงีของสิงคโปร์ อยู่ที่ สามสิบห้า เมกะวัตต์ โดยในรวมๆแล้ว ท่าอากาศยานชางงีของสิงคโปร์นั้น ถือว่าจะเป็นต้นแบบของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพราะสำหรับท่าอากาศยานชางงีของสิงคโปร์ ถือว่ามีความทันสมัยและความโดดเด่นเป็นอันดับหนึ่งของโลก ที่พร้อมให้ความสะดวกสบายเกี่ยวกับนักท่องเที่ยว ทั้งขาเข้าและขาออกทั่วโลก ไม่แปลกที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะนำกระบวนการและหลักการของท่าอากาศชางงีของสิงคโปร์มาปฏิบัติตามให้เป็นสนามบินติดหนึ่งใน ยี่สิบ สนามบินที่ดีที่สุดในโลก เอาล่ะครับ สำหรับทุกคนนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิปนะครับ สำหรับ อี พี นี้ผม แอดมิน TNS THAILAND NOW ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ